จัดการสแกน คิว อาร์ Code ไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยครั้งนี้นะครับ ตัวหน้าจอทีวีจะมีการตอบสนองแล้วนะครับ แล้วก็จะมีแจ้งเตือนว่าเราล็อกอินสำเร็จแล้วนะครับ สวัสดีครับ ผม oat จากช่อง oat amma นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานตัวแอป Viu หรือ Viu บนระบบ ที วี LG กัน เนื่องจากนะครับมีคำถามจากท่านผู้ชมบางท่าน สอบถามกันเข้ามาว่าตัวแอป Viu เนี่ยมันสามารถติดตั้งบนทีวี LG ได้ตั้งนานแล้วนะ แต่ทำไมบางเครื่องหรือบางรุ่นเนี่ยไปค้นหาใน store ใน LG Content Store เนี่ยค้นหาไม่เจอติดตั้งไม่ได้ แต่ว่าบางเครื่องสามารถติดตั้งใช้งานได้เป็นปกตินะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะขออนุญาตอธิบายแล้วกันนะฮะว่าตัว ที วี LG ตั้งแต่ซีรีส์ไหนที่รองรับตัวแอป Viu นี้บ้าง พร้อมกับสาธิตการล็อกอินบัญชี Viu Premium เพื่อใช้งานบนระบบ ที วี LG กัน โอเค เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับรุ่นที่รองรับแนะนำเป็นซีรีส์ปี สองพันสิบหก webOS สามจุดศูนย์ หรือเป็นซีรีส์ที่ใหม่กว่าขึ้นไปก็ได้นะ แต่สำหรับตัวซีรีส์ปี สองพันสิบหก เนี่ยเขาอาจจะออกตัวสมาร์ทรุ่นเริ่มต้น เช่นพวกรหัสโมเดล แอล เอช ห้าเจ็ดศูนย์ แอล เอช ห้าเจ็ดห้า อะไรพวกนี้ อันนี้ก็ยังไม่รองรับนะครับ แนะนำเป็นรหัสตั้งแต่โมเดล แอล เอช ห้าเก้า หรือสูงกว่าขึ้นไปก็ได้นะครับ ส่วนสำหรับการติดตั้งเนี่ย เราสามารถไปค้นหาได้จาก LG Content Store หรือ LG Store ได้เลยนะครับ แต่อาจจะมีเฉพาะซีรีส์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ webOS เวอร์ชัน หกจุดศูนย์ นะครับ ที่เวลาเราจะไปติดตั้งใน Store เนี่ย เราอาจจะต้องไปเข้าสู่ระบบหรือล็อกอินบัญชีก่อน ส่วนสำหรับวิธีการล็อกอินบัญชีเข้าสู่ระบบเนี่ย เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์วิธีการไว้ในคำอธิบายใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับการรับชมบนทีวีนะครับ เราจำเป็นต้องเป็นสมาชิก Viu Premium ก่อน ซึ่งการสมัครสมาชิก Viu Premium เนี่ย ทุกคนต้องไปสมัครผ่านตัวแอปที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือนะครับ การสมัครเนี่ยก็จะมีทั้งเป็นแบบรายเดือน ราย สาม เดือน แล้วก็รายปีนะครับ รายละเอียดตามนี้เลย นอกจากการรับชมบนทีวีได้แล้วเนี่ย สมาชิก Viu Premium จะได้รับชมตัวซีรีส์หรือหนังในแอปโดยไม่มีโฆษณาคั่นนะครับ แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมก็ตามนี้เลย ส่วนตัวผมเองใช้เป็นการแลก redeem code จากแต้มบัตรเครดิตนะครับ ก็มากรอกที่หัวข้อรหัส Viu Premium ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากเราติดตั้งแอปบนทีวีเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่หน้าแรกเขาจะมีให้เราเข้าใช้งานได้ สอง วิธีนะครับ วิธีแรกคือเข้าใช้งานด้วย คิว อาร์ Code นะครับ วิธีที่สองด้วยรหัสพิน แต่ไงเดี๋ยวผมจะแนะนำเป็นวิธี คิว อาร์ Code ก่อนนะครับ ในหน้าขั้นตอน คิว อาร์ Code เนี่ย เราสามารถเปิดแอป Viu บนโทรศัพท์มือถือนะครับ เลือกไปที่หัวข้อสแกน คิว อาร์ Code จัดการสแกนตรงนี้ได้เลยนะ แต่ในครั้งนี้นะครับ ตัวแอปมันจะแจ้งเตือนว่าเรายังล็อกอินไม่สำเร็จเนื่องจากไม่ใช่บัญชี Viu Premium นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบอีกเครื่องหนึ่งมือถือที่ทำการล็อกอิน Viu Premium ไว้แล้วนะครับ จัดการสแกน คิว อาร์ Code ไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยครั้งนี้นะครับ ตัวหน้าจอทีวีจะมีการตอบสนองแล้วนะครับ แล้วก็จะมีแจ้งเตือนว่าเราล็อกอินสำเร็จแล้วนะครับ หากทีวีไม่มีการตอบสนองนะครับ เราสามารถใช้เป็นวิธีที่สองได้ครับ คือการเข้าใช้งานด้วยรหัสพิน วิธีนี้นะครับ ในขั้นตอนแรกเนี่ยหน้าจอจะแจ้งเตือนให้เราโหลดแอป Viu บนโทรศัพท์มือถือก่อนนะครับ เราก็จัดการกดถัดไปตรงนี้ได้เลย ส่วนขั้นตอนที่สองนะครับ แนะนำเปิดแอป Viu ที่ลงทะเบียนเป็นสมาชิก Viu Premium ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็กดถัดไปได้เลย ส่วนขั้นตอนที่สามนะครับ เราเปิดแอป Viu ที่ลงทะเบียนบัญชี Premium ไว้แล้วนะครับ เลือกไปที่เข้าสู่ระบบ Smart ที วี จัดการจับคู่รหัสได้เลยนะครับ สังเกตดูก็สามารถล็อกอินได้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ สำหรับหน้าตาแอปพลิเคชันบนทีวี แอล จี ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะทดสอบเปิดซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ยกตัวอย่างขณะที่เรารับชมคลิปอยู่เนี่ยเรากดโอเคเนี่ยมันก็จะมีให้ดูเรื่องของคำอธิบายของแต่ละ อี พี นะครับ ตั้งค่าภาษา ตั้งค่าความละเอียดภาพนะครับ จากตรงนี้ได้เลย ส่วนหมวดหมู่ต่างๆ เราก็เลือกจากที่แท็บเมนูด้านซ้ายได้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการใช้งานตัว Viu บนระบบ ที วี แอล จี อาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงว่าถ้าเกิดเราจะรับชมบนทีวีเนี่ยอาจจะต้องเป็นสมาชิก Viu Premium ก่อนนะครับ ใครที่เป็นแฟนซีรีส์หรือหนังเอเชียนะครับ ลองใช้งานกันดูนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็ฝากติดตามช่อง oat amma ไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ